สวัสดีครับผมครับ BigChorn นะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะเอารถมาครับมาเก็บงานเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เก็บไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลย เอ่อจริงๆแล้วอ่ะจะมารีวิวแหละ แต่ว่าเห็นว่ามันมีน้ำมันซึมนะครับ จากเอ่อ ด้านบนนะครับ แล้วไล่ไปไล่มาเนี่ยไม่ใช่ข้างบนแล้วนะครับ ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อปะเก็นฝาหน้านะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูของ อ่านี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะครับ ฝาหน้านะครับ ชุดใหญ่จัมโบ้ นะครับ ลูกค้าใช้ได้รถไปก็จะได้ใช้ได้อย่างยาวนานนะฮะไม่ต้องไปกังวลนะครับ นี่ก็คือยางฝาวาล์วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย ไอตัว ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็จะมีประเก็นฝาหน้าอยู่นี้นะครับ แผ่นใหญ่ประเก็นแท้ นะฮะก็เดี๋ยวจะเอาเชฟ SONIC นะครับ นี่ผมจะขึ้นรูปไว้นี่คันนี้ เก็บสีเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรีวิวว่าเฮ้ยไม่ไปดูเอ้าน้ำมันซึมอะไรไปไหนเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนปั๊มน้ำไปด้วยเลยนะครับนะปั๊มน้ำของไปรออยู่แล้ว นะครับ ก็ ถ้าคุณผู้ชมหา SONIC ห้าประตูนะครับ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้จะขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน นะ ก็รอนิดนึงนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท รถห้าประตูตัวท็อป นะฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนพรุ่งนี้ก่อน โอเค ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาให้ดูก่อนนะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็ที่จะเปลี่ยนก็จะมีตรงนี้นะ นี่ยางฝาครอบวาล์วซึ่งมันจะซึมมาหน่อยๆแล้ว นะฮะแล้วก็ตัวประเก็นฝาหน้านะคือตรงนี้นี่เห็นไหมโอ้โหหยดเยอะเลย นะครับ แล้วก็มันหยดแล้วก็มันก็สาดลงมานะครับมันเจอสายพานมันก็สาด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 นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงครับไอ้ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะท่อไอ้วาล์วน้ำกับท่อน้ำหลังเครื่องนะครับพลาสติกนะฮะก็เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับใครหารถไม่แพงก็รอเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งรถไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวใหม่ นะฮะนี่ก็ หน้าตาหน้าท้ายแบบนี้เลยนะครับ